ขณะที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้รายงานตัวเลขอุบัติเหตุสะสมในช่วง 2 วันนะครับในช่วง 7 วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ ผลปรากฏพบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 79 ราย บาดเจ็บ 1,095 รายนะครับ โดยสาเหตุส่วนใหญ่ยังพบว่าเป็นการเมาแล้วขับ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนรายงานสถิติอุบัติเหตุทางถนนในวันแรกของการรณรงค์ 7 วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ พบว่าวันที่ 30 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการรณรงค์ เกิดอุบัติเหตุรวม 619 ครั้ง ลดลงจากปี 53 48 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 55 ราย เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 4 ราย บาดเจ็บ 670 ราย ลดลงจากปีที่แล้ว 59 ราย ทำให้ยอดอุบัติเหตุสะสม 2 วัน ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคม เกิดอุบัติเหตุรวม 1,012 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม 79 ราย และผู้บาดเจ็บรวม 1,095 ราย โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ยังคงเกิดจากการเมาสุรา รองลงมาขับรถเร็วเกินกำหนด ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ รองลงมาเป็นรถกระบะ ในขณะที่จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดในช่วง 2 วัน ได้แก่จังหวัดเชียงราย เกิดอุบัติเหตุรวม 37 ครั้ง รองลงมาคือจังหวัดเชียงใหม่ 36 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดเพชรบุรี 101 สระแก้วและพังงา จังหวัดละ 4 ราย จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดเชียงราย 40 ราย รองลงมาคือเชียงใหม่ 37 ราย